สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปที่ผ่านมาที่ผมเคยทำมาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกันแล้วนะครับน้องๆหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันก็ไม่เข้าใจนะพูดแบบอะไรไปวกวนไปวกวนมากระชับไม่ต้องช้าก็ได้คือให้มันกระชับรวดเร็วนะเข้าใจง่ายวิธีการใส่เลขหน้าตามที่เราต้องการนะทำอย่างไร อ่ะมีน้องๆที่ถามเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับว่า พี่โอ้โหพี่ ช่วยผมหน่อยช่วยหนูหน่อยค่ะบางคนก็เข้าใจและบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ ในวันนี้ก็เลยกะว่าจะทำมาให้เป็นแบบกระชับที่สุดนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่า โอเคนะครับเอาละครับผมก็มาขั้นตอนที่1นะครับขั้นตอนที่1แน่นอนว่าเราต้องการให้หน้าเนื้อหา รันเลขเป็นต้นไปนะครับไปเลือกหน้าคำนำกันเลยนะครับ หน้าก่อนเนื้อหา1หน้านะครับจากนั้นให้เราแบ่งหน้าก่อนเลยนะครับการแบ่งหน้าเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องคลิก หน้ากระดาษตรงที่เป็นส่วนของสุดบรรทัดสุดท้ายเลยนะบรรทัดสุดท้ายตัวอักษรสุดท้ายเลยนะครับผม โอเค เราก็แบ่งหน้านะฮะเราก็ไปที่โครงสร้างนะครับเราจากนั้นเราก็แบ่ง ตัวแบ่งนะครับตัวแบ่งคลิกตัวแบ่งแล้วก็ไปที่หน้า แล้วไปหน้าถัดไปนะครับคลิกหนึ่งครั้งเห็นไหมฮะมันก็จะ รู้สึกว่ามันจะแบ่งหน้าให้เราแล้วนะครับ โอเคหน้า นี่คือหน้าเนื้อหานะครับ เราจะรู้ได้ไงว่ามันแบ่งหน้าให้เราแล้วนะครับให้เราดับเบิลคลิกมุมด้านบนนะฮะแถบนี้นะข้างบนเนี่ยข้างบนนี้นะ ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้งนะครับมันจะขึ้นเป็น ส่วนหัวขึ้นมานะครับส่วนหัว เอาหัวหน้ากระดาษนะครับดูตัวเลขตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นส่วนที่1ส่วนที่2นะครับขอโทษอันนี้คือเป็นส่วนที่2และข้างบนเป็นส่วนที่1มันมีส่วน1ส่วน2นะครับโอเคจากนั้น เราก็ดับเบิลคลิกหน้าเนื้อหานะครับ เป็นอย่างนี้เราต้องยกเลิกกันยังไงเราก็กดดับเบิลคลิกตรงหน้าเนื้อหาตรงนี้นะครับข้างล่างโอเคต่อมานะครับขั้นตอนที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เลขหน้ากันเลยนะครับผม การกำหนดเลขหน้าเนี่ยต้องไปที่แทรกนะครับ แทรกนะครับผมแล้วก็ไปที่เลขหน้านะครับคือเราต้องการใส่เลขหน้าแบบไหนเราใส่ไปเลยครับ นะแต่ผมขออนุญาตเป็นเลขเป็นตัวเลขแล้วกันนะครับเอาไว้ตรงบนข้างบนมุมกลางนะครับ โอเคใส่มาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเคจากนั้นนะครับเราใส่เลขหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นขั้นตอนที่3ครับผมไปดูกันครับ ขั้นตอนที่3นะครับก็คือ เรากำหนดให้ตัวเลขหน้านะครับในส่วนของเนื้อหาเนี่ยเริ่มต้นที่เลข1จะทำยังไงเพียงแค่เราไปที่แทรกครับผมไปแทรกนะครับผมแล้วก็ไปที่เลขหน้าแล้วก็กำหนดตรงนี้เลยครับผม จัดรูปแบบนะครับจัดรูปแบบ หมายเลขหน้านะครับ คลิกมา1ครั้งจะขึ้นมาเป็น pop-up แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกเริ่มนะครับตรงนี้ข้างล่างเลยนะครับเราต้องการให้มันเริ่มจากเลข1เราก็ใส่เลข1อยู่แล้วเราก็กดตกลง เห็นไหม หน้าเนื้อหาของเราก็จะเป็นลำดับที่1แล้วนะครับเลข1นะครับ ทีนี้ เรา จะต้องการลบ ไอ้เลขหน้าที่ไม่ต้องการเนี่ยพวกสารคำนำสารบัญเนี่ยทำยังไงนะครับ วิธีการนะครับ เรา ครอบนะครับเราครอบ แล้วไปออกแบบนะ เราอยู่หน้าตรงนี้ก็ได้ครับไม่ต้องครอบได้นะครับอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็กดลิงก์หน้าต่อหน้าถัดไปนะหน้าก่อนหน้านี้ลิงก์หน้าก่อนหน้านี้โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จัดการลบไปเลยครับคลิกค้างไว้ครอบลบนะครับ ลบแค่นี้นะครับ นี่เนื้อหาก็ยังอยู่นะครับ โอเค แล้วถ้าเกิดปัญหาใครที่เจอปัญหาแบบนี้ อ่ะนะ เราใส่เลขหน้าเลยเรียบร้อยนะครับ เจอปัญหาที่ว่าเรายังไม่ได้กดลิงก์นะครับไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ เวลาที่เราลบนะครับหนึ่งเลยนะครับปุ๊บเงี้ย พอเราลบเสร็จปุ๊บไอ้หน้าที่เป็นเนื้อหาที่เราใส่เป็นเลขกำหนดว่าให้เป็นเลขสตาร์ทอยู่ที่เลขหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวเลขเนื้อหาเนี่ยมันจะหายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะต้อง เนี่ยฮะ ลิงก์ไปก่อนหน้าเนี่ยไปก่อนหน้าด้วยนะครับก็คือ นี่นะฮะอยู่ที่ หน้าที่1ใช่ไหมเราเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับผมในส่วนของโหมดของการออกแบบนะครับแล้วก็คลิกคำว่าลิงก์ไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเราถึงจะมาลบ ในส่วนของคำนำนะฮะ ออกไปแล้วหน้าเนื้อหาก็ยังอยู่นะครับถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าคุณทำได้คุณทำสำเร็จแล้วนะครับโอเคถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด การแจ้งเตือนเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้และทำกันได้นะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บ